ขอแสดงความเสียใจกับครูที่ เลือกจบชีวิตตัวเองนะครับ เพราะว่าภาระการทำงานด้านบัญชีด้านการเงินที่ ตัวเองก็ไม่ได้ถนัดด้วย แล้วก็ต้องมารับผิดชอบด้วยนะครับ คือเรื่องปัญหาการทำเงินบัญชีเนี่ย ถ้าคุณไม่เก่งจริงแล้วคุณไล่บี้เอา เงินคืนมาไม่ได้เนี่ย สุดท้ายแล้วคุณก็ต้องจ่ายเอง และด้วยความที่คงจะมีเงินเดือนน้อยนะครับ เงินเดือนก็ไม่พอใช้ แล้วมันต้องเป็นอย่างนี้ตลอดนะฮะ คนก็จะเครียด มันก็เลยอาจจะทำให้เกิดปัญหานี้ขึ้นมาด้วยนะครับ ไอ้แนวทางในการที่จะเลือกให้มีเจ้าหน้าที่พัสดุ เจ้าหน้าที่บัญชีเข้ามาควบคุมดูแลเองเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็ตรงประเด็นมากนะครับ เพราะว่า เป็นคนที่มีความรู้เรื่องนี้นะครับ แล้วก็แยกเป็นเอกเทศจากครู กับผอ.นะครับ มันจะได้ไม่มีการกระทบกระทั่งระหว่างการเบิกจ่ายเงินแล้วก็ผู้ใช้เงินต่างๆนานา ก็แยกเป็นเจ้าหน้าที่พัสดุไปเลย แล้วอีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญเลยนะ ก็คือเรื่องของการคาดหวังของสังคมเกี่ยวกับการใช้งบของโรงเรียนนะครับ เรื่องค่าอาหารกลางวันก็ดีนั่นนู่นนี่ค่ากิจกรรมก็ดีนะครับ สังคมเองก็คาดหวังกับครูเยอะมากนะครับ คาดหวังว่าอาหารกลางวันของนักเรียนที่ตัวเองจะได้ ซึ่งมันมีงบมาเพียงน้อยนิดเนี่ยนะฮะ หัวละยี่สิบบาท แล้วก็ คาดหวังว่ามันจะต้องหน้าตาเป็นอย่างนั้น หน้าตาเป็นอย่างนี้ เนี่ยภาระของการที่จะทำให้อาหารมัน มันดูดีทุกมื้อ ดูแบบอิ่มทุกมื้อ โดยงบประมาณแค่นี้ ซึ่งมันเป็นหน้าที่การบริหารที่ค่อนข้างยากนะครับ คุณต้องไปวิ่งไปหาวัตถุดิบที่มันราคาถูก แล้วก็มีคุณภาพ เพื่อมาทำอาหารให้มัน มันพอ มันดูดี นะฮะ ถ้ามันไม่ดี มัน ไม่ถูกใจผู้ปกครองก็อาจจะโดนข้อหาการตั้งข้อสงสัย แล้วก็เอาไปโพสต์โพธนาในสังคมได้ว่ามันเกิดการทุจริตไหมนะฮะ มันก็เป็นการซ้ำความเครียดให้กับครูอีกนะฮะ ก็คิดว่าถ้ามีเจ้าหน้าที่ไปทำอาหารแยกไปเลยอย่างเงี้ย มันก็น่าจะดีกว่า แต่ทีเนี้ย พอเราพูดอะพูดง่าย ไอ้เรื่องการที่จะบอกเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่พัสดุ เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่โรงครัวมาทำแยกต่างหาก ประเด็นก็คือเราอะจ่ายภาษีพอไหมที่จะไปทำอย่างนั้น นะฮะ ทุกวันนี้นะเวลาพูดถึงเรื่องโครงสร้างภาษีอะ ผมเนี่ยซึ่งเป็น เจ้าของกิจการเนี่ย แล้วก็จ่ายภาษีดูก็รู้เลยว่าใครหนีภาษี ใครพยายามหลีกเลี่ยงภาษี ก็คือสังคมไทยมันเป็นสังคมที่ <laughs> ค่อนข้างจะไม่อยากจ่ายภาษีอ่ะต้องต้องยอมรับมันจะมีแต่แหวกที่เราไปซื้อขนมนมเนยซื้ออาหารทุกวันมันก็ไม่พอนะครับเพราะงั้นเนี่ยการเป็นเจ้าของกิจการก็ต้องพยายามที่จะ จ่ายภาษีให้มันถูกต้องตามกฎหมายเราวางแผนภาษีได้ให้เราจ่ายน้อยที่สุดได้มันเป็นสิทธิของเราแต่การที่พยายามเลี่ยงภาษีเลยนะครับด้วยการเอาบัญชีของพ่อแม่ลูกเมียพี่น้องญาติโกโหติกามาสลับเพื่อไม่ให้มันถึง หนึ่งจุดแปด ล้านแล้วก็จะได้ไม่ต้องเสียภาษีเนี่ยมันมันก็เป็นเรื่องที่เราผมมาเห็นเยอะแยะมากมายนี่มันเป็นอย่างนั้น พอมันมีปัญหาเรื่องการจัดเก็บภาษีได้ไม่เพียงพอเนี่ย มันมันก็เป็นเรื่องยากที่เราอยากจะตั้งคำถามว่าเอ๊ะทำไมเราไม่มีเจ้าหน้าที่พัสดุในโรงเรียนทำไมเราไม่มีเจ้าหน้าที่โรงครัวในโรงเรียนทำไมต้องมาให้ครูอะ ทำทุกอย่าง มันก็ย้อนกลับไปที่คำถามว่าแล้วเราเนี่ยพยายามที่จะจ่ายภาษีกันไหม ถูกต้องไหม เวลาจะขึ้นภาษีก็ดีเวลาจะหาวิธีการเก็บภาษีก็ดีอ่ะอย่างรัฐบาลเขาจะ อ่า เลิกและไม่เอาและไอ้พวกที่ ต้องถึง หนึ่งจุดแปด ล้านก่อนค่อยเสียภาษีเนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่า มันมีการพยายามสลับบัญชีเพื่อไม่ให้ถึง หนึ่งจุดแปด ล้านกัน พอบอกว่าอ่ะโอเคในเมื่อคุณหนีภาษีด้วยการสลับบัญชี ก็ไม่ต้องมีเรื่อง หนึ่งจุดแปด ล้านก็ เก็บเลยคนที่ ทำธุรกิจขายยังไงก็เสียแหวกเลยมันจะได้ ไม่ต้องมานั่งนั่นนู่นนี่นะฮะแต่สุดท้ายแล้วทุกคนก็ด่าทุกคนก็ไม่อยากเสียภาษีแต่ทุกคนก็อยากจะได้สิ่งที่ดี นะ มันก็เป็นปัญหาซ้ำๆมีเงินเงินแก้ปัญหาได้ทุกอย่างถามว่ามีไหม <laughs> แค่นั้นเองนะครับก็ สุดท้ายนะครับก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับ คุณครูด้วยนะฮะที่จากไป แล้วผมเชื่อว่ารัฐบาลเองก็ จะหาวิธีแก้ปัญหาเบื้องต้นตามงบประมาณที่มีนะครับอาจจะไม่ได้เยอะ ไม่ได้แบบทันท่วงทีหรือหรือหรือทั่วประเทศนะครับแต่ผมคิดว่ามันน่าจะมีแนวโน้มที่ดีเพราะอย่างไรเสียนะครับการ แก้ปัญหาก็ต้องใช้เงินใช้งบประมาณครับก็รอดูกันว่าเราจะได้เห็นการ แก้ปัญหาเนี้ย ตอนไหน